ร้านลาวแซ่บใช่ไหมร้านลาวแซ่บ ฝนตกแต่เราก็ ออกไปหาข้าวกิน ได้ ไม่มีปัญหา เวลากี้โอนถ่ายข้อมูลไฟล์ แล้วก็นั่งบนนิดๆเสร็จแล้วเราก็ ไปหาอะไรกิน ธรรมดาหน้าฝนฝนก็ต้องตก <laughs> วันนี้ก็จะไป ร้านอาหารอีสานลาวแซ่บ มันจะแพงนิดนึงแต่ก็ ไม่อร่อยเท่าบ้านเราหรอกครับร้านมันไม่เหมือนอีสานแท้ๆ แต่ว่ามันก็พอกินได้นะ อยู่แถวนี้แหละนะครับเดี๋ยวเราก็จะเรียกว่า ไปแล้วเดี๋ยวรอรถไปก่อนนะครับ อยู่ที่ Market Place รังสิตมันจะมี นะมันจะมีร้าน อาหารอยู่ร้านหนึ่ง ที่ Market Place รังสิตนี่มันจะมีอะไรหลายๆอย่างนะมี มีเอ่อ อเมซอนมี เขาเรียกอะไรเซเว่นนะครับ โอ้คล่องคล่องทุกอย่าง สะดวกทุกอย่าง
ล็อกตามอาคารไป
นะเราไป ลาวแซบลาวแซบแล้วเราไปสั่ง นะเราไปสั่ง ไปกินอยู่บ้านเพราะตะกี้ฝนตกหาหนึ่งเลยนะ ค่อนข้างจะแรงนะครับ แต่ว่าก็ ไม่เป็นอุปสรรคไม่เป็นปัญหาสำหรับ เอ่อคนโมหิวอย่างเรา ปิดหรือเปิดดูกัน <laughs> เดี๋ยวจะสั่งกลับไปกินที่บ้านนะครับ มาแล้วมาเจอแล้ว ปิดหรือเปิด ปิดหรือเปิดเดี๋ยวเรา สั่งเขา เดี๋ยวเราก็ รอ รอ รอเราก็สั่งมี แกงแกงเห็ดลาวมีน้ำตกเนื้อมีแกง อ่อมหมู ข้าวเหนียวแล้วก็นมสีชมพู ขาดอะไรบ้างวะตำตำกุ้งสดแกงอ่อมเนื้อ น้ำตกเนื้อไอ้แกงอ่อมหมูน้ำตกเนื้อ ตำ ข้าวเหนียวแล้วก็นมแล้วก็ รอสักพักเดี๋ยวก็กลับมันก็กินได้มันก็โอเค อย่างเรานี่นะผมให้ดูนิดนึง ไม่มีอะไรครับ นะครับ มันก็จะมันก็จะแพงนิดนึงนะที่นี่มันจะแพงนิดนึง ก็อาบน้ำเสร็จนะครับเอ่อ ทำงานเสร็จ ไปตัดผมไปล้างรถ นะก็ กำลังจะออกมาโอ้โหฝนตก อย่างแรง แต่ว่าเราก็หิวอะนะครับพอมันซานิดนึงอะไรจะไปขวางกั้นความหิวได้นะครับแล้วก็เลยรีบมานะวันนี้จะกินอาหารอีสานครับแต่ว่า มันอาจจะไม่เหมือนเอ่อ เขาเรียกว่าอาจจะไม่เหมือนที่บ้านทางบ้านเรานะทางอีสานอะไรนะครับแต่ผมก็เป็นคนอีสานนะคุณแม่เป็นสาวผู้ไทยมุกดาหารนะครับ คุณพ่อเป็น เอ่อคนสกลนครนะครับเป็น เขาเรียกอะไรไทยย้อนะครับเขาเรียกย้อดักแดง <laughs> แบบนี้นะครับ นะ เพราะว่าเราจะชอบอาหารอีสานอาหารไทยก็กินได้ครับ แต่อาหารอีสานนี่แพงนะบอกเลย นะครับ เรียบร้อย เราตังทอนกัน เคยมาทีหนึ่งตอนนั้นมากับจีนคนมากับคนจีน นะ น่าจะอร่อยนะน่าจะอร่อย เดี๋ยวเราไปลองกันแซ่บบ่แซ่บ มาแล้ว ร้านลาวแซ่บใช่ไหมร้านลาวแซ่บ ไปลองกัน เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟัง แซ่บไหม ฝนยังไม่หยุดเลย ไม่รอให้หยุดก็ไม่ได้กิน มันก็ไปของเราได้ ตกแค่นี้ ไม่พอเปียกหรอก ไปละ ฝนตกปล่อยๆเดินช้าๆก็เปียกได้ โอ้โห แต่ไม่ต้องห่วงครับ กล้องผมของแพงกันน้ำ นะ ถ้าว่า เป็นกล้องที่แบบ ใช้งานทั่วไปเจอฝนเงี้ย เลี่ยงเลย แต่ของผมมัน เป็นกล้องโปรมันกันน้ำได้ ไม่ต้องพูดถึงราคานะ สมัยนั้นก็แสนนิดๆ ตอนนี้ไม่ถึงนะ เหลือหกเจ็ดหมื่นมั้งนะครับตอนนี้ เต็มมือ <laughs> ฮะเรามาลองกันดูว่า มันจะ แซ่บสมชื่อไหมร้านลาวแซ่บ
จะบอกมีคณะซื้อรถงามๆมาอวดเด้อ
แค่นี้ครับ เกือบหกร้อยครับ ไปเหมามา ห้าร้อยกับหกร้อย
แน่เห็นบ่เนาะ